เหรียญรุ่นแรก ของพระศรีอานวัดไลอ่ะ เหรียญไหน ใจผมยังยกให้เหรียญนี้นะ
โพประสัก
ก็จะมีเนื้อเมกสิทธิ์เนื้อสำริดเนื้อตะกั่ว นี่ถ้าอย่างเมกสิทธิ์ก็แบบนี้
โอ้โหมีครบทุกเนื้อเลย
แบบนี้คือเมกสิทธิ์นี่หลังจานด้วย มันเป็นอะไรที่ เหรียญที่ไหนเพื่อนๆ
เพราะกรมวัดขนอน
ที่ไหนจังหวัดอะไร แล้วสร้างปีอะไร
เพราะกรม อำเภอโพธาราม
นี่ ปีอะไร ใครรู้ตอบหน่อย
เหรียญยันทิพย์2466 2466
อ่ะ2466โห
ต้องมี24ครับเหรียญยันที่เก่าที่สุดเหรียญยันที่แพงที่สุดในภาคตะวันตก
เพื่อนๆน้อยคนที่จะเคยเห็นเหรียญนี้นะ ถ้าถามผมว่า เหรียญรุ่นแรก ของพระศรีอานวัดไลอ่ะ เหรียญไหน ใจผมยังยกให้เหรียญนี้นะ ใจผมยกให้เหรียญนี้ แอดมินลอง search เหรียญพระศรีอานวัดไลรุ่นแรกสิว่าเขาบอกว่าเป็นรุ่นไหนกัน แต่ถามว่าใจผมยกให้ เหรียญนี้ นะครับเหรียญเนี้ย ไม่ลงพศ แต่เหรียญเนี้ย นะครับ ยืนยันด้วยพศของเหรียญวัดขนอนที่สร้างในปี2466นะครับ บางคนก็บอกว่า รุ่นแรก เป็นเหรียญกลม นะครับถ้าถามผมว่าเหรียญไหนเป็นรุ่นแรกผมก็ยกให้เหรียญนี้นะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหม สองเหรียญนี้ บางคนก็บอกแบบนี้รุ่นแรกแพงแต่ใจผมอะ ยกให้เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ไม่มีพศ คือพระเก่าๆจะเกิดปัญหานี้เลยแบงค์ เหรียญที่ไม่มีพศ จะไม่มีใครกล้าพูดรุ่นแรก จะไปเล่นเหรียญที่มีพศ แล้วก็ไประบุว่าเป็นรุ่นแรก ก็เหมือนเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์อ่ะปี65ลงพศเลยเป็นรุ่นแรกใช่ไหมแต่รุ่นแรกจริงๆอ่ะ ถ้าถามผมอ่ะ นะครับ น่าจะเป็นเหรียญวิว ที่สร้างตั้งแต่ปี2463นี่ ฉะนั้นนะครับ ที่ผมอ่ะ เอามาให้ดูเนี่ย คือเหรียญพระศรีอานวัดไลแล้วถ้าพระศรีอานในประเทศนี้ ปักหมุดว่าอันดับหนึ่งเนี่ย ที่ไหนคือต้นตำรับ วัดไลลพบุรีครับ เวลาเราทำบุญเนี่ย นะครับเขาจะบอกอะไรขอให้พบดวงแก้วขอให้แพ้บ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในการเบื้องหน้านั้นเทิน
ใช่
เห็นไหมเวลาคุณทำบุญขอมรรคสี่ผลสี่ปรินิพพานหนึ่งและขอให้ไปพบพระศรีอาน นะคือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปที่จะตรัสรู้แล้วก็นะมาช่วยเหลือ นะมนุษย์ เนี่ยหายากจริงเพิ่งเคยเห็นเลย นี่สองเหรียญนี้ มันประเมินค่าไม่ได้ เนี่ยครับเป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้ ผมบอกเลยเราซื้อเหรียญว่าไหลเสมา68 69ใช่ไหม70อะไรก็แล้วแต่ ไม่ค่อยได้เจอเหรียญที่อยู่ในมือผมนี่แหละ
ขอแบ่งครับอาจารย์อยากได้พิธนาสิทธิ์
นี่ นักสะสมคนลพบุรี หรือนักสะสมเหรียญยอดนิยมอยู่ในไลฟ์ผมไหมใครอยากได้กดโอเคนี่วันนี้ นะครับถ้าเป็นแบบเนี้ย ให้เพื่อนๆเก็บเนี่ย ผมรับรองเลย ต้องไปเลี่ยมทองไง
วัดที่รอห้าเสด็จบ่อยครับวัดไล
ใช่ วัดที่ร.5ทรงเสด็จแต่วัดไหนที่ในหลวงเสด็จบ่อยคือศักดิ์สิทธิ์
โอเคโอเคโอเค
แล้วสวยด้วย
เหรียญซ้ายก่อนเลยครับลงสนาม
ที่สำคัญที่สุดคือหาแต่ละเหรียญนะยากไม่มีราคากลาง ประเมินราคาไม่ได้ ผมบอกเลยไม่มีราคากลางและประเมินราคาไม่ได้ ชนิดที่เรียกว่าเหรียญ อะไรหลายแสนเหรียญอะไรหลายล้านนะ หาง่ายกว่าเหรียญนี้แล้วความศักดิ์สิทธิ์ของพระศรีอานเนี่ยที่อยู่บนรูปเหรียญเนี่ยผมบอกเพื่อนเลย นะบางคนบอกว่านะถ้าได้แขวนพระศรีอานก็เหมือนกับบอกว่า ขอนะขอให้ได้ไปเกิดในยุคของพระศรีอาน
เหรียญนี้สวยครับเหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญ
2 นาที 2 นาที ขอเขียนราคาใส่มือ
นึกถึงคุณอาทวีเลยครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่า เหรียญแบบเนี้ย ถ้าใครได้ครอบครองเหมือนคุณได้ครอบครองของวิเศษ ได้ครอบครองของหายาก ของที่มีค่าของที่ล้ำค่า ประเมินค่าไม่ได้เหรียญพระศรีอานวัดไล2466
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาท
ช่วงนี้ใครที่เข้ามาดูไลฟ์ผมเพื่อนๆจะได้นะฮะพบกับของยอดนิยมของที่เอาว่าเมื่อไหร่ที่เซียนเหรียญเห็นน่ะ ต้องเขาบอกว่าแหม่นะฮะ ต้องหยุดคุยกับคุณน่ะ
มาที่ 30,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมา 35,000 บาทครับ อยู่ที่ 35,000 บาทครับมา 36,500
เอาง่ายๆนะราคาที่พี่ๆใส่กันอยู่เนี่ยยังถูกกว่าเหรียญใหม่ๆเยอะแยะมากมาย
มาที่ 41,000 บาทที่พี่มีนครับ
โอ้โห
มา 41,200
แม่เหรียญนี้ชีวิตผมเนี่ยเป็นเหรียญแรกในชีวิตที่ได้เหรียญนี้หยิบไว้ในมือนะผมบอกเลย
มาที่ 42,000 บาทครับ
คุณไปดู Facebook ผมได้ไปดูไลฟ์สดผมได้นี่เหรียญแรกในชีวิตที่มีโอกาสได้เอามาไว้ในมือ
มาที่ 43,000 บาทมาที่ 44,000 บาทครับ
40,000 กว่าบาทนี้ยังเพิ่งจะเท่ากับเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นหลัง 40,000 กว่าบาทนี้ถูกกว่าเหรียญหลวงพ่อกวย ถ้าซื้อแบบนั้นได้ กับของแบบนี้ที่เอานับได้ว่าในประเทศนี้มีคนที่ได้ครอบครองไม่เกิน10 คนหรอกครับ
เก็บแบบนี้ชนะ
ไม่มีราคากลางคุณจะบอกว่าผมนะ200,000ก็ไม่ขาย300,000ก็ไม่ขาย ก็ไม่มีใครว่าคุณสามารถท้าให้เขาไปหาเหรียญที่2ที่3นะมาแข่งกับคุณได้ด้วย
มาที่ 45,500
ขอบคุณที่ใส่แต่ไม่สมศักดิ์ศรีท่านหรอก ผมบอกว่ายังไม่สมศักดิ์ศรีท่านหรอกนะครับก็ได้นำมาให้เพื่อรู้จักและได้รู้ว่าเหรียญแบบนี้มีคนใส่จะต้องไปอยู่ในเลี่ยมทองนะอย่างเป็นที่แน่นอน
ปิดแล้วนะครับ
ไม่ได้
ปิดที่พี่มีนะครับ 45,800 บาท
พี่มีนขออนุญาตนะอันนี้ผมให้แบบราคาแบบที่เรียกว่าแบ่งปันที่สุดแล้ว นี่เอาไปลง YouTube ไว้ นะ แล้วก็ ย้อนกลับไปนั่งดูกันไปนั่งไลฟ์ดูเหรียญนะของเซียนเหรียญดังๆว่ามีเหรียญนี้ไหม นี่วางไว้ตรงนี้ อันนี้เหรียญรูปไข่สวยๆก็แสนกว่าบาท เอาให้แท้ก่อน เนี่ยเดี๋ยววางเหรียญว่าอะไรไว้คู่กันอ่ะมา
ขอชมชุดเหรียญเก่าราชบุรี
โอ้โห นี่ อันนี้ เหรียญหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางครก เหรียญงานศพพระโศกศิษย์ท่านเสกหมดในเมืองเพชร นี่24นะครับ83ก็ที่เห็นเนี่ย นะเป็นเหรียญเก่า ยอดนิยมเป็นเหรียญเก่าที่ เป็นตำนานแล้วคือเขาเก็บกันจนแบบแทบไม่มีเห็นแล้ว ต้องนำมาให้แฟนเพจสันขวานได้รู้ได้เห็นได้เก่งกว่าเขา นะครับได้เก่งกว่าเขา เหรียญสร้างชาติกะไหลทอง
โอ้
เหรียญสร้างชาติกะไหลทอง
สวย เหรียญอัมบาก้ามักจะไม่คมเท่าทองแดงไหมครับ
ใช่เพราะปากกาแข็ง
ผมก็ว่าทาทองมากกว่าใช่ครับพี่อนิจจังดูง่ายครับ ชมเหรียญปูนาคหัวหินครับ
แถไหม แถไหมและแถเพราะอะไร
เหรียญยอดนิยมเมืองประจวบ แท้ไหมครับเหรียญนี้
แท้ไหมและแท้เพราะอะไร
ปูนา2499ไหมครับพอโศกเท่าไหร่ครับ
ใช่ 2499ครับ
พอโศก ลมตรงยุค สวยสะดุดตามากบล็อกสดลมดำถึงยุคพิติโกห้าแยก
อ่ะนี่แหละเหรียญปูนาควัดหัวหินรุ่น2 2499แล้วสภาพขนาดนี้
บล็อกสดโอ้โห
นี่
สุดยอดครับ
ขอเสียงนะคนประจวบหน่อยเหรียญนี้ ไม่ถูกนะเพื่อนๆ อ้าว1 นาที
1 นาทีเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
วันนี้ให้นาทีเดียวหมด ขอเสียงคนประจวบหน่อย
สวยต้องกรีด หิ้วได้ไหมครับไทเกอร์ฮ่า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  เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทพี่นิติชัย มาที่
นี่
7,500 บาทมาที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้าย
อยู่ในกล่อง
มาที่ 9,000 บาทแล้ว
ผมบอกนะเหรียญปูนาคโอ้ยรุ่น2เนี่ย เหรียญละหมื่นกว่าบาทจนผมว่าตอนนี้น่าจะ20,000ไปแล้วนะ และอันนี้สวยแบบสวยมาก นี่ช่วงนี้พระประจวบที่หายากๆนี่นะผมเอาขึ้นให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน
แบบนี้มีกินแน่นอนผมเคยซื้อมา30,000ยังไม่สวยขนาดนี้เลย อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่ เหรียญปูนาคหัวหินรุ่น2สวยสวย สวยจริงสวยกับไม่สวยนี่ราคาต่างกันนะ หมดเวลาครับเอาครับปูนาควัดหัวหินรุ่น2ดำปิดเลยครับเพื่อนๆ
ปิดแล้วนะครับโอ้โห สักครู่นะพี่ ปิดที่พี่วีนิธิ 9,500 บาทครับ
9,500 บาท คนที่ ฟังหลวงพ่อแก่นจันทร์แล้วก็ได้หลวงพ่อปอไปถามว่าพ่อเปาะสวยเนี่ยต้องสวยขนาดไหนถึงสวยที่ผมบอกว่าสวย ต้องสวยขนาดไหนที่ถึงเรียกว่าสวยอ้าวนี่ องค์นี้ ใครอยากได้เอา 6,000 2497
ปิด 6,000 คุณอาศักดิ์นรงค์ครับ
พี่ศักดิ์ลงเมื่อวานได้ไปเหรียญด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่
โหนะเนี่ยครับ เหรียญที่มีองค์หลวงพ่อแก่นจันทร์เหรียญแรกของประเทศ นี่2497นู่น
คุณอาทวีบอกผมยังไม่เป็นพระครับพี่
โอ้ครับนี่ โอ้ปิดตาจัมโบ้หลวงพ่ออุตมะไม่สวยไม่แต่จัดจ้าน นี่ไม่
ปิดตาพระอุตมะ พี่ออกมาเต็ม
นี่ องค์นี้ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้เลยสวยๆ20,000 กว่า
ใช่
นี่ น่าจะตะกรุดเงินนะ เอาตะกรุดทองแดง เอาไปใช้พุทธคุณจะได้ร่ำรวยร่ำรวยปิดตาปู่โต๊ะองค์เป็นล้านก็เสกพร้อมกันเนี่ย นี่ องค์นี้ใครเอา นะ ผมเอาสวยๆเลยนะ องค์นี้นะเอา 8,000 เอา 8,000 แบบแขวนได้สบายใจ
เสกพร้อมปิดตาปู่โตครับถูกต้องครับพี่พิธีเดียวกัน
นี่สวยๆ20,000 กว่านี่เอา 8,000 วันนี้นะอยากให้
ปิด 8,000 พี่ชัดชัยวิโรจนชัยครับ
นี่ รักใครมีนะ มีลูกมีหลานมีญาติ นะครับทำธุรกิจให้แขวนปิดตาหลวงพ่ออุตมะเนื้อเดียวกับปู่โต๊ะเสกด้วยกันทุกพิธี
เสก7 พิธี
แล้วก็จัดไปให้กับปู่สุข นี่ผงหลวงปู่สุขวัดปราสาทบุญญาวาส
คุณอาทวีได้นะครับปิดตาวัดเครือวันโอ้โห
นี่ ปู่สุขนี่รูปเหมือนปู่สุข นี่วัดปราสาทบุญญาวาสองค์นี้เอา 3,000 นี่เอา 3,000
โอ้โห แบ่งปันจริงๆพี่ทวีปิด 3,000 ครับ
โอ้ครับพี่ทวีปิด 3,000 องค์นี้ในมือนี่ไม่ขอแบมือ
ไม่แบด้วย
แต่อยากจะให้วันนี้เอา 8,000
เอา 8,000 พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 8,000 ครับปิด 8,000 พี่ทวี
พอเดิมวัดหนองโพ
โอ้โห
พอเดิมวัดหนองโพ
สวย
นี่พอเดิมวัดหนองโพแล้วพี่ทวีมาเนี่ยเชื่อไหมผมอะ เข้าไปในห้องครัววันนั้น
ครับ
ไปเจอกุ้งแห้งพี่ทวีเหลืออยู่3 ถุง อ่ะนี่พี่ทวีครับ เขาเรียกอะไรนะก็พี่ทวี อยู่กับพวกเรามานาน
ใช่ใช่
นะนึกถึงกุ้งแห้ง ผมแถมปิดตาพ่อเดิมให้อีกองค์หนึ่ง แถมให้เฉยๆอีก1 องค์ มีพ่อเดิมกับพ่อเดิมทานนี้ให้ไปคู่กันเลย
ให้ไปคู่เลยนะครับคุณอาทวี
อ่ะมา นี่ อันนี้โชว์เลยเป็นพ่อซับปากงาม นี่ พอซับปากงามคุณดูผมเก็บดิ
พิมพ์สวย
นี่คือ อาจารย์พ่ออยู่ของวัดบางน้อยนะ
โอ้
มันรู้แล้วตกใจไหม
ตกใจพี่เก้าตัดเลยนี่
นี่ พอซับวัดปากงาม
จัดเลยคืนนี้
เวลาที่ผมสะสมอะไรอ่ะผมจะสะสม เยอะๆแบบเนี้ย
ชื่อท่านเป็นมงคลมากๆครับโอ้ภาษา
ก็จะมีเนื้อเมกสิทธิ์เนื้อสำริดเนื้อตะกั่ว นี่ถ้าอย่างเมกสิทธิ์ก็แบบนี้
โอ้โหมีครบทุกเนื้อเลย
แบบนี้คือเมกสิทธิ์นี่หลังจานด้วย
ยุคผู้เอี่ยมปากรัดเปล่า
ใช่ นี่
โอ้
อันนี้เมกสิทธิ์
องค์นี้เมกสิทธิ์นะครับ
ก็ให้ดูว่าเวลาที่ผมเก็บสะสมอะไรก็จะประมาณแบบนี้ นะครับแล้วก็นี่เหรียญ นะฮะ
ตะกั่วเท่าไหร่
พระศาสตร์ปทุม
โอ้โห
ซึ่ง ผมการันตีว่า ผมมี3บล็อก นี่ผมมี3บล็อกของสะสมไงในขณะที่คนอื่นเนี่ย นะถ้าจะมี3บล็อกเหมือนผมเนี่ยผมเอามีไม่เกิน3คนในประเทศไทย วันนี้ไปตลาดมาก็เก็บว่าอะไรที่ผมเก็บสะสม พอโตวัดคู
สมเด็จถึงยุคโอ้โห
2485
หน้าพระวันนี้ยิ่งดูยิ่งตาค้างนอนไม่หลับ
เนี่ยแล้วผมเก็บแบบที่มีจานดูเนี้ยด้านหลังจาน พอซับปากงาม